อันนี้เพ่ยเดินมาตามกลิ่นเลยนะคะ หอมมากๆเลยมันคืออะไรคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นน้ำพริกส้มแขกค่ะ
ค่ะ พูดดังๆนิดนึงค่ะ
น้ำพริกส้มแขกค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ก็มีปลากระโดดค่ะจากเขื่อนมะลังบ้านเราค่ะ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ นี่ก็คือปลากระโดดนั่นเองนะคะ จากเขื่อนบางลาง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อืมกรอบมากค่ะพี่
ใช่ค่ะ
พี่ทอดยังไงไม่ให้ไม่ติดให้ไม่ติดกระทะ
คือมันมันชุบต้องชุบแป้งมีแป้งแล้วก็มีขมิ้นเราใส่เครื่องไป
อืม หนูซื้อมาทอดเองคือติดกระทะเละไปหมดเลยค่ะ
อ่า
อร่อยมาก
ใช่ค่ะนี่คือ
ติดได้ไหมเนี่ย โอเค นี่นะคะ อืม อร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวส้มแขก
ใช่ค่ะ
มันหอม หอมส้มแขกอะแล้วก็
แล้วก็มีปลาป่นปลาป่นที่เราใส่ข้าวยำด้วย
อืม เนื้อปลาป่นนี่แบบรสสัมผัสถึงมากเลยอะค่ะ มันเปรี้ยวส้มแขก มีเนื้อปลาป่นแล้วก็เค็มๆ
ใช่ค่ะ
หวานๆนิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ คุณดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านคุณดาวอยู่ตรงไหนของคอกช้างคะ
อยู่ในตัวตลาดเลยค่ะ อยู่ถนนเทศบาลหนึ่งค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ก็มีปลาส้ม แล้วก็มีปลากระโดดทอด มีน้ำพริกส้มแขกค่ะ
โอเคค่ะ เธอคนมาเที่ยวเยอะมาก อร่อยไหมอร่อยไหม
ไวมากจริง
ชาชักหอมชื่นใจมาก ๆ เลยค่ะ
ๆเองตักกับอะไรอ่ะ